สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อัปเดตแล้วนะ คนละครึ่งเฟสแรก บัตรคนจนได้รับเงินเพิ่ม เปิดเงื่อนไขการใช้งาน ภายหลังรัฐบาล ภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ประกาศเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัส หรือคนละครึ่งรอบใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ล่าสุด นายอนุทินได้ยืนยันว่า โครงการดังกล่าว ถือเป็นมาตรการที่มีประโยชน์ต่อประชาชน เพราะเป็นการร่วมจ่ายระหว่างรัฐและประชาชน ช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจได้ทันที ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เปิดเผยรายละเอียดว่า โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่ง จะมีผู้ได้รับสิทธิทั้งสิ้นประมาณ สามสิบสาม ล้านสิทธิ แบ่งเป็น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้านสิทธิ และประชาชนทั่วไปอีก ยี่สิบ ล้านสิทธิ โดยนายสิริพงษ์ได้เปิดเผยนโยบายคนละครึ่งพลัส ที่คาดว่าจะเริ่มต้นเดือนตุลาคมนี้ ผู้มีสิทธิ์ต้องอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสาม ล้านคน รัฐบาลจะเติมเงินให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งจากเดิมให้อยู่แล้ว สามร้อย บาท แต่เติมเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมจะได้เงินทั้งหมด สองพัน บาท ทั้งนี้จะเติมให้ครั้งเดียวเท่านั้น ใช้ได้ สอง เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี จำนวน เก้า ล้านคน คนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ จะได้เงินคนละ สองพัน บาท จ่ายได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาท ใช้ได้ สอง เดือน คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ผู้ที่อยู่ในระบบภาษี จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน คนละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ จะได้เงินคนละ สองพันสี่ร้อย บาท จ่ายได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาท ใช้ได้ สอง เดือน คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตาม นายสิริพงษ์ย้ำว่านโยบายของนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ประชานิยม เพราะไม่เน้นแจก แต่เน้นมีส่วนร่วม เช่น โครงการคนละครึ่ง ประชาชนก็ต้องจ่ายด้วย หรือแม้แต่การปรับโครงสร้างหนี้ คนมีหนี้เสีย ก็ต้องมีโอกาสลืมตาอ้าปาก แต่คนมีวินัย รัฐก็ยังดูแล เพื่อจะมีกำลังซื้อได้มากขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ